รายการ Five Live เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
One, two, three, four, what? La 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 five,
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มาเจอวันพุธแบบนี้นะฮะกับ Five Live Cyber อยู่กับโบไซเบอร์และเต้ยชาแนล
เย่ ปกติเราจะเปิดกับหน้าคอมนะครับผมแต่วันนี้เรามาอยู่หน้าทีวีนะฮะแต่ก็อย่าลืมด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผม ใช่เลยครับ
เปิด facebook.com/filelifefan ไปด้วยแล้วกันนะฮะ
เย่ๆว่าก่อนอื่นวันนี้เนี่ยต้องพูดถึงภาพยนตร์ที่กำลังเข้าฉายวันพรุ่งนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องใหม่ล่าสุดของค่าย
ครับ
gth นะฮะกับ ATM เออรักเออเร่อแค่การันตีว่าเป็น
นะฮะ
gth เลยเนี่ยหลายๆคนการันตีคุณภาพกันได้ ถ้ายังไม่รู้จะไปดูดีหรือเปล่า เรามีตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้มาให้ได้ชมกันครับ
ATM เออรักเออเร่อภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้ที่ได้โจ๊กโซคูลนักร้องขวัญใจเด็กแนว มาร่วมแสดงหนังแบบเต็มตัวเป็นเรื่องแรก หลังจากเล่นบทรับเชิญเป็นตัวเองในซักซีดห่วยขั้นเทพมาแล้ว โดยในเรื่องนี้เขาต้องมารับบทหนุ่มนักเรียนนอก ลูกชายผู้บริหารธนาคาร ที่มาหลงรักนางเอกของเรื่อง
โยเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากครับ
เป็นตัวละครตัวแรกที่เคาะได้เลยว่ายังไงตัวนี้ก็ต้องพี่โจ๊กอะฮะ
นั่นทำให้โจ๊กได้โชว์ลีลาการจีบหญิงแบบเหนือชั้น ชนิดไม่มีใครกล้าเลียนแบบ
คนเจ็บ หัวใจคนเจ็บว่างหรือเปล่า
ผมไม่รู้ว่าเขารู้ตัวหรือเปล่าแต่ว่าเขาเป็นคนตลกเขาตลกมากจริงๆครับ
ต้องจ้องหน้าเขาแล้วเขาเล่นไม่ยั้งไม่ให้ไอซ์แบบหายใจเลยอะไอซ์แบบโอ้โหขำ เจ๋งมากอะค่ะพระเจ้ามากเลย
พบกับโจ๊กโซคูลในบทบาทใหม่ที่จะทำให้คนดูฮากันจนเออเร่อใน ATM เออรักเออเร่อ
โอ้โห
ครับ
แค่ดูตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็อยากดูมากแล้วนะฮะแต่ที่ยังตัดสินใจไม่ได้อีกเอ๊ะอะไรมันจะดื้อด้านขนาดนี้ผมให้นักแสดงและผู้กำกับเนี่ยเป็นคนมาบิวเองเลยดีกว่าตอนนี้อยู่กับเราแล้วนักแสดงและผู้กำกับจาก ATM เออรักเออเร่อ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ วันนี้จริงๆแล้วนักแสดงเขาเยอะมากขอขนแกนนำมาก่อนเอ้า
ครับครับ ครับ
ถือว่าแนะนำกันอีกสักรอบแล้วกันนะพี่เต๋อ
ครับผม
ครับผม
สวัสดีครับผมเต๋อฉันทวิชช์รับบทเป็นเสือครับ
พี่เสือพี่เสือ
พี่เสือ
เสือ
มาต่อมาเลยครับ
สวัสดีค่ะไอซ์ปรีชญารับบทเป็นจิ๊บค่ะ
เดี๋ยวทีมงานเรามีอย่างนี้ด้วยไอ้มิ้นไม่เอาสิ
ส่วนตัวหรือเปล่า
น้องจิ๊บ
ส่วนตัวนั้นและผู้กำกับของเราครับ
ครับเมธธราธรครับผู้กำกับครับ
วันนี้เรียกว่าขนทีมงานคุณภาพนะฮะมาพูดคุยกับเราก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Five Live ด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
ครับ
อ่ะเรามาถามกันหน่อยดีกว่าเมื่อกี้ดูในตัวอย่างเนี่ยยังมีนักแสดงอีกหลายท่านมาก
เออ
มีใครบ้างครับตัวหลักๆในเรื่องนี้
หลักๆอีกจะมีพี่ป๊อปเคลลี่บาบานะครับ
พี่ป๊อปแพรรี่
มีพี่โจ๊กโซคู
ครับผม
มีแจ็คแฟนฉัน
มากัน
มีเอิร์ธซักซีด
โอ้นี่ก็มา
ตุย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 
มาครับมาอาตุย
อาตุ๋ยก็มา
ก็มีใช่
อุ้ยเราอยาก
คุณ
ครับ
ดูเลย
เผือกก็มา
คุณเผือกก็มาครับ
ใช่พี่เผือก
พี่เผือกก็มา
มีเรียกว่าถ้าเกิดว่าได้ดูในหนังรับรองฮาแน่นอน
ใช่เลยครับ
นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องหนังกันหน่อยละกัน
ครับ
เพราะว่าหนัง ATM Error ผมได้ยินครั้งแรกเราก็ต้องคิดเกี่ยวกับเรื่องของเอ้ยหนังเกี่ยวกับ
ครับ
ATM เรื่องเงินหรือเปล่าแล้วทำไมถึงเอา ATM หยิบมาเป็นประเด็นเรื่องตรงนี้
ใช่
ATM เออรัก Error นี่มีเนื้อเรื่องยังไงบ้างครับพี่
คือมันเป็นเรื่องของพนักงานธนาคารสองคน
ครับผม
คือเขาเนี่ยเป็นแฟนกันแต่ต้องแอบคบกันฮะ
เพราะตามกฎคือมันห้ามคบ
อ้าว
เพราะว่าใช่ที่ธนาคารที่เขาทำงานนี่มันมีกฎเหล็กอยู่ข้อหนึ่งคือว่าห้ามพนักงานที่ทำงานด้วยกันในบริษัทเดียวกันเนี่ยเป็นแฟน
นะห้ามคบเหรอ
ฮะ
กันเพราะว่ามันจะมีผลในเรื่องของการแบบ
อยากยอกเงิน
ยักยอกเงิน
อันนี้คือเรื่องจริงของธนาคารเขามีกฎอย่างนี้จริงๆนะ
เรื่องจริงครับ ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
แล้วก็เขาสองคนก็ต้องแอบคบกันมาตลอดระยะเวลาแบบ 3 ปีแล้ว
ครับผม
ครับ
จนคบกันมาจนถึงจุดหนึ่งที่แบบต้องพัฒนาต่อไปสู่การแต่งงาน
โหทำไงล่ะทีนี้
แต่ว่า ต้องมีหนึ่งคนที่ยอมลาออกไปครับผมขอเต้นด้วยคนได้ไหมฮะ
ได้
ต้อง
อารมณ์ดี
มีคนใดคนหนึ่งต้องลาออกแต่ว่าเขาไม่ยอมกัน
ครับ
ก็ไอ้ผู้ชายก็อยากให้ผู้หญิงออกไอ้ผู้หญิงก็อยากให้ผู้ชายออก
อ๋อต่างคนต่างอยากทำงานต่อแหละ
ใช่ตกลงกันไม่ได้จนในที่สุดเนี่ยมันมีเหตุการณ์
ครับ
หนึ่งเกิดขึ้นที่ต่างจังหวัดคือ
ครับผม
อยู่ดีๆเนี่ยตู้ ATM เนี่ยมันให้เงินเกินออกมามัน error
โอ้โหก็คือเครื่องเจ๊งอ่ะแจกเงินเกินอ่ะพี่
เอ้า
ใช่
เต้
ใครไปกดก็ให้เงินเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลออกมาเต็มไปหมดเงี้ยฮะ
โอ้
ก็เลยสองคนเขาเลยตกลงกันว่าใครไปตามเงินก้อนนี้คืนมาได้เนี่ย
ครับ ฮะ
ถือว่าชนะไอ้คนแพ้ลาออกไปเพื่อจะได้แต่งงานกัน
ใครแพ้ปุ๊บคนนั้นต้องออกไม่ว่าจะเป็นฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชาย
ออกไปเลย ใช่
ใช่
นี่ก็คือจุดเริ่มต้นนะฮะแล้วมันจะมีตัวในเรื่องเนี่ยที่มาสร้างความฮาอีกเพียบเลยทีเดียว
มากมายฮะ
โอ้เดี๋ยวก็ต้องรอติดตามว่าสุดท้ายแล้วผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับผมแต่ถามนิดนึงว่าไอ้ถามตัวทั้งสองพระเอกนางเอกหน่อยดีกว่าว่าไอ้เรื่องของการคบกันในที่ทำงานเนี่ยมันมีข้อดียังไงบ้างครับถ้าการเป็นแฟนกันในแบบทำงานที่เดียวกันแบบนี้พี่เต๋อ
เนอะ ครับ ครับ ฮะ
ข้อดีเหรอครับข้อดีคือเวลามันอยู่ในสังคมเดียวกันเนี่ย
ครับข้อดีคืออะไรฮะ ครับ
มันจะเกิดความไว้วางใจไปโดยอัตโนมัติ
อ๋อ
เพราะว่าเราก็จะรู้จักกับทุกคนที่เขารู้จัก
เพราะฉะนั้นเพื่อนเขาก็คือเพื่อนเราเพื่อนเราก็เพื่อนเขา
ใช่แล้ว ใช่ครับ
และอย่างน้องไอซ์คิดเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เอางี้ดีกว่าถามข้อเสียน้องไอซ์ดีกว่า
ถามข้อเสียดีกว่าแล้วถ้าข้อเสียล่ะการเป็นแฟนกันในออฟฟิศเดียวกัน
ข้อเสียอะไรนะพี่เต๋อ
ก็คือ
เดี๋ยว
เขาถามเราเนี่ย
น้องไอซ์เนี่ย
ข้อเสียก็คือเหมือนกับว่า จะช่วยกันทำทุจริต
อ๋อมันอาจจะเกิดการทุจริตได้เพราะต่างคนต่างรู้ลึกกันไงแล้วแบบอยู่ในออฟฟิศเดียวกันแบบนี้
บางทีเรื่องตำแหน่งมีปัญหาเหมือนกันนะ
ทำไมฮะ
สมมติว่าอีกคนหนึ่งดีกว่าแต่ว่าแข่งกับแฟนเราอยู่เงี้ย
โอ้โห
แล้วเราต้องเลือกตำแหน่งให้คนเดียวอ่ะ
มันก็ไม่ใช่นะ และของอย่างนี้นะเรื่องของหน้าที่การงานก็ไม่เข้าใครออกใครนะครับ
ซึ่งอย่างเต๋อนี่รับบทเป็นพระเอกในหนังเรื่องนี้อยู่แล้วอันนี้เต๋อเราไม่ห่วงเพราะว่าเป็นพระเอกได้
100 ล้านอยู่แล้ว
นะฮะ
พูดเกินไป
เดี๋ยว แต่ทำไมดูเกรงขึ้นมาเลยบ้า เราไม่ต้องเกรงเลย
โทษทีครับ
เอานี่ว่าแต่อย่างน้องจิ๊บนี่น้องจิ๊บถือว่าเป็นนางเอกหน้าใหม่แล้วก็ยังไม่เคยเล่นหนังมาก่อนด้วยนี่ใช่ป่ะอย่างนี้
จิ๊บในเรื่องจิ๊บในเรื่องจิ๊บในเรื่อง จิ๊บในเรื่องจิ๊บในเรื่อง
โทษอินไปด้วยไง
อยากให้อินอยากให้คุณผู้ชมอินไปด้วยไง
อย่างน้องไอซ์อย่างนี้ก็อย่างที่บอกครับก็คือยังไม่ได้ผ่านเรื่องหนังมาก่อนนะครับผมแล้วก็เล่นเรื่องแรกก็มาเล่นตลกเลยหนังตลกนี้นะครับต้องมีเวิร์กช็อปอะไรไงบ้าง
ครับ
มีเยอะมากค่ะก็เวิร์กช็อป ทั้งแบบ ให้ทำอะไรที่น่าเกลียดน่าเกลียดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เช่นอะไรบ้างที่บอกทำอะไรน่าเกลียด
ไม่พี่เมื่อพี่เมื่อ
เดี๋ยวพี่เมื่อย เมื่อยไหนเมื่อยชัก
ครับอ๋อพี่เมื่อยไปดิ
คุณทำงานกันมา
ผมเมื่อยครับ
เฮ้ยมันดึกมันดึกว่ะวันนี้มันดึก
เออเลอเออเลอ
ยังไง
ให้พี่เมฆลองทำให้ดูเลย
คือมันต้องมีการละลายพฤติกรรมไหมครับก่อนเราจะถ่ายหนังอะไรเงี้ยคือ
เพราะจริงๆเมฆกับคุณเต๋อเนี่ยเพื่อนกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องมานั่งละลายกันอะไรอีกแล้ว
ไม่ต้องละลายครับ ก็เลย
ผมพูดอะไรผิดเลยเหรอ
ต้องมีการละลายพฤติกรรมให้เราสนิทใจกันก่อนเวลาพูดคุยกันตอนถ่ายทำมันจะได้แบบสนุกสนาน เราก็จะมีเวิร์กช็อปให้กันด้วยกันแบบทำหน้าทุเรศทุเรศอย่างเงี้ย
ครับ แล้วน้องไอซ์ทำมาแล้วเมฆคิดว่าทุเรศหรือเปล่า
ผมว่าทุเรศที่สุดที่น้องทำมันยังดูน่ารักอยู่เลย
ไม่เชื่อหรอก
เฮ้ย
ไม่เชื่อหรอก
เข่าตัวเอง
เพื่อนเขินทำไมขอดูนิดนึงได้ไหมขอดูนิดนึงได้ไหม
มีต้องช่วยกันบังนิดนึงนะฮะบังแล้วค่อยเปิด
นิดนึงขอหน้าหนึ่งขอหน้าเดียวหน้าเดียว
อ้าว
หน้าเดียวเดี๋ยว เอาไปดูในหนังก็ได้ ไปดูในหนังแล้วกัน ดูตอนนี้ไม่ได้ถ้าอยากดูต้องไปเสียเงินดูในโรงภาพยนตร์แล้วกัน
ใช่ครับผมเดี๋ยวยังไงทั้ง3ท่านมาที่นี่แล้วเดี๋ยวให้ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ให้กับชาวไฟว์ไลฟ์หน่อยละกัน
เลยครับให้เริ่มจากพี่เต๋อก่อนแล้วกัน
นะ
อ๋อครับสำหรับชาวไฟไลฟ์ทุกคนนะครับผมเชื่อว่าทุกคนต้องรักในเสียงหัวเราะและความสนุกสนานอยู่แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าการไปดูเรื่องนี้เนี่ย
ครับ
โอ้โห
เดี๋ยว
ผมเชื่อว่าไปดูเรื่องนี้รับรองได้ทั้งเสียงหัวเราะและความสนุกสนานกลับบ้านแน่นอนครับ ATM เออรักเออเร่อ
เย้ น้องไอซ์ครับ
ก็2555นะคะไปเตรียมหาต้อนรับปีนี้กันเถอะค่ะ
สนุกแน่นอนเรียกว่าไปดูแล้วจิตใจมันเบิกบาน
ใช่
พี่เมฆครับ
พรุ่งนี้ครับเข้าวันแรก
พรุ่งนี้
19 มกราคมวันพฤหัสนะครับพรุ่งนี้ตรุษจีนด้วยใกล้ตรุษจีน
ครับ
ก็ออกมาซื้อความสุขกันเครียดกันมานานละมีตังแตะเอียมาก็มาลงหนังกัน
มาดูกัน
มาดูกันครับ
ตั้งแต่ต้นปี
รับประกันว่าเราขนนักแสดงคุณภาพมาเต็มที่
ครับผม
อัดมุกมาหนักๆ และทุกคนจะต้องรักน้องไอซ์แน่นอนครับ
นะครับก็เดี๋ยวต้องติดตามด้วยตัวเองนะ
รักน้องไอซ์ไม่พอต้องรักภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย
ใช่
นะครับผมอ่ะพรุ่งนี้ตัวติดตามแล้วกันนะครับผมยังไงทั้ง3ท่านวันนี้เหนื่อยมาเยอะแล้วนะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ATM เออรักเออเร่อขอบคุณมากๆนะฮะ